โอเค Semua check in. Semua check in. Check in อยู่นะ Check in ว่ายังไงคะ Check in ก็คือ มืออยู่บนโต๊ะ หลับตา เท้าอยู่ ด้านล่างนะคะ พร้อมที่จะเรียนแล้วนะคะ โอเคนะคะ ลืมตาได้ค่ะลืมตาได้นะคะ เดี๋ยวครูให้เราแนะนำตัวก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวครูให้แนะนำตัวก่อน นะคะ ก่อนที่เราจะแนะนำตัว เดี๋ยวครูทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะ Nama saya Nur Nisa Ismail. Saya Nur Nisa Ismail. Saya Nur Nisa Ismail. พวกเราพร้อมไหมคะ ถ้าครูจะให้เราแนะนำตัว พร้อมไหมคะ
อานัท
ซา
Saya อานัทหมัดอดัมครับ
อีกรอบหนึ่งครับ
Saya อานัทหมัดอดัมครับ
ต่อไปค่ะ
Saya นุสนิมลิมัดค่ะ
อีกรอบหนึ่งค่ะ
Saya นุสนิมลิมัดค่ะ
Saya เด็กชายหมัดมัสซิลิ
ไม่ต้องใส่เด็กชายนะ Saya
อามัดมัสซิลิ
อีกรอบหนึ่ง
Saya อาบัดมัสซิลิ
Saya
Saya อามัดมัสซิลิ
อ่า bagus ค่ะ
Saya บาสินจันทประดับ
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
Saya บาสินจันทประดับ
Bagus ค่ะ
เอ
เอ สระอา
D บอใบไม้ C จอจาน D ดอเด็ก E สระเอ F ฟอฟัน G คอระฆัง H ฮอนกฮูก I สระอี J จอจาน K กอไก่ L ลอลิง M มอม้า N นอหนู O สระโอ P กอปลา Q คอควาย R รอเรือ S สอเสือ T กอเต่า U สระอู V วอแหวน W วอแหวน X ไม่มี Y
ยอยักษ์
Z
Z ซอโซ
โซ โซ
A เท่ากับตัวอะไรคะ
เอสระอาครับ
A
เอสระอา
B
บอใบไม้
C
จอจาน
K
กอไก่
K ตัว K ค่ะ
กอไก่
อ่ะ K กอไก่ O
โอสระโอ
O
โอสระโอ
O สระ O M
เอ็มโนหนู
M
เอ็มโมมา
เอ็มโม
Bagus ค่ะ M มอมะ Y
วายอยักษ์
Y
ยอยักษ์
Z
โซโซ
อ่ะซอโซ่ bagus ค่ะ อ่ะ tepuk tangan Tepuk tangan ไงคะ Okey, hari ini sampai di sini. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย